สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับอุ้ยทำอะไรวะเนี่ย ถมสระโบราณครับ จึ๊บ โอ้หักโอ้เอาไว้จิ้มฟันหรือเปล่า หักทิ้งไปเลยฮะ คันนี้ล้อนำหมดสภาพแล้วนะ ล้อนำไปหมดแล้ว ไม่หมุนเลย เจ้าโคบิโก้ ซูเปอร์เอ็ก ใช้รถได้โหดมาก <laughs> คนขับทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ มาลุ้นกัน ว่าเขากำลังจะทำอะไรครับอุ้ย อ๋อ จิ้มฟันครับ เอาไว้จิ้มฟัน จิ้มปุ้งกี ไม่เหนื่อยครับแบบนี้ <laughs> มีไหม จิ้มปุ้งกี เอาไปด้วย อ่ะอันนี้เอาไปเผาถ่าน ไปเผาถ่าน <laughs> เฮ้ยไม่เอาเว้ย ไม่ให้ไม่ให้ตอนนี้ เรานำหมดสภาพไปแล้วครับโอ้ยไม่หมุนเลยอ่ะ <laughs> เอาถอยมา ถ้าใครถอยได้ ใกล้ๆตรงเนี้ย รถไถก็ทำงานไม่ลำบากนะ แมคโครก็ไม่ลำบาก <laughs> คือดำแล้วก็ลงไปเลย ดูคนโบกครับเซียน โบกยังไงไม่ให้มันจมครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเอ้ยอึบอึบอึบพอ เนี่ยดินมันก็จะไหลลงหมดเลย แจกตัวด้วย <laughs> ไม่มีหกล้อครับงานนี้10 ล้อล้วนๆ ถอยไม่ดีมีจม